อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Accelerater นะครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาอย่างใหญ่หลวงเลยนะ ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ยให้ตายเหอะ <laughs> ตอนนี้ผมปัญหาผมนี่ถ้าเทียบกับดอทเอ้ยไม่ใช่ดิ เทียบกับ จี ที เอ นี่ผมมี ห้า ดาวแล้วเนี่ย เกือบ หก ดาวเนี่ย เกือบเต็มแล้วดูดิ เอขีดด้านซ้ายเนี่ยให้ตายเหอะ คราวนี้ผมจะไปไหนก็ไม่รู้อะไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ ผมรู้แต่ว่าผมควรจะหนีจากที่แห่งนี้แล้วทำไมรถผมเป็นอย่างนี้เนี่ย ตายเหอะ ควรจะหนีทันไหมคิดว่าขีดสีแดงมันไม่ยอมลดเลยอะทำไงจะลดวะ งั้นหรือเราต้องสู้กับมัน ไม่ถ้าสู้กับมันมันก็ไม่ลดหรอก โอ้โห ตามมาอย่างนี้เร็ว ตามมาอย่างนี้เลยเหรอ ทำไงดีวะ เราน่าจะกลับไปที่เซาอะไรสักอย่าง กลับไปที่ประตูของเรานะฮะ ชนแม่ง อ่า ขีด โอ้โห รถอย่างมีปัญหา อย่างเท่อะ exiting flashpoint อะไรวะ ไม่เคยจะไป flashpoint อยู่แล้ว อ่า ผมควรจะเข้าภารกิจดีกว่าไหม ใช่ ผมควรจะหนีไปเข้าภารกิจดีกว่า ภารกิจตรงนั้น โอเคโอเคให้ตายเหอะ ผมจะหนีทันไหมเนี่ย แฮ่เอาแต่หาเรื่องให้ตาย โอเค ออกกันเถอะ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ ability มาใหม่นะครับ เป็น ability ที่ได้จากการโหลด ดี แอล ซี มานะครับ ซึ่งมันจะเป็น ability ที่ใช้ในการหาเงินได้เยี่ยมมากๆ อ้าว ผมมาผิดทางกรรมซะงั้นน่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อู้ ก็คือพลังจิตที่เราได้มา มันจะสามารถเลือกพลังจิตได้หลายแบบ พลังจิต อะไรไม่รู้อะ ผมรู้แต่ว่าผมเลือกมาแล้วมันเป็นแบบนี้ เราจะสามารถดูดเงินมาจาก เอ็น พี ซี ตัวใดก็ได้นะครับ ผมบอกเลยดีมากๆ นี่อ่ะ อย่างเทพอ่ะ โอเค ก็คือเราสามารถดูดเงินได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ดูดิ เนี่ย ยังโหดอ่ะ เมื่อกี้ แปดพัน ใช่ไหม ตอนนี้ หมื่นสองพัน แล้ว โอเค เราไปไหนดีวะ ทำภารกิจหลักดีกว่านะครับ กดผิดอีกแล้ว อ่า กด quest go in the machine ไปที่ my over minder งั้นก็ต้องหารถแล้วแหละ รถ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  โอ้โห ผมวิ่งมาไกลเกินนะฮะ ผมหนีออกมาไกลเกินนะฮะ ภารกิจอยู่ทางนู้นน่ะ ผมต้องรถเล็กก่อน อ่า จอดซะ นานนี่มันโง่งี่เง่าจริงๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่า อ้าวนึกว่าจะขี่ให้สิ รถฮอลลีวูดนะฮะ ผมบอกเลย ถอยไป ถอยไป โอ้โห ยัง ยังแม่แบบ รถก็ไม่ยอมขี่หนีด้วยนะ <laughs> อ่า อย่าชน อืม กะว่าจะไม่ชนแล้วนะ ฉันว่าฉันจะไม่มีปัญหานะ ฉันกลัวฉันไปเจอกับพ่อนะ <laughs> ฉันกลัวฉันจะไปมีเรื่องกับพ่อนะฮะ พ่อใหญ่หลวงนะฮะ <laughs> เฮ้ย เอ้ย ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ให้ตายเหอะเซ็นเซอร์ซะ โอเค อ่าเราก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยครับ อืม อ่า เจสันอยากขี่อีกแล้วอ่ะ เจสัน เจสันว่าเกมนี้มันยาวจังเลยอ่ะ ท่านผู้ชมจะเบื่อไหมอ่ะ เออ นั่นดิวะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเบื่อไหมวะ ท่านผู้ชมจะเบื่อเลยเนาะ ไม่มีเกมให้ cast แล้วผมบอกแล้ว อืม เจสันก็ว่างั้นแหละ สตีฟไม่รู้จะ cast อะไรแล้วอ่ะ มันไม่มีให้ cast จริงๆ เกมนี้แหละมันสุดๆแล้ว และแถมยังมีเนื้อเรื่องมีอะไรให้ด้วย ถ้าไม่อยากดูก็บ้าแล้ว ใช่ไหมล่ะ อ้า โอเค ขอคันนี้หน่อยนะ ตรงไปทีนี้ ออกไปทำไมวะ อยากมีเพื่อนร่วมเดินทางอ่ะ โอเคโอเค ตรงไปเลยเหรอ ชนแม่ง อ้าม โอเคโอเค ออกไป โอ้โห ผิดทาง กำแล้วไง อ่า โอเค ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ ไปยังได้อยู่ อ่า รอเบย หลำเลยอ่ะ อืม โอเค โอเค ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา เออ ตอนนี้เรามีหมื่นหนึ่งเราสามารถอัปเกรดอะไรได้มั่งวะ เดี๋ยวเราไปหาเงินเยอะกว่านี้ก่อน กดนี่ไง กดชอบกดผิดตลอดอ่ะ กด back กด cash โอเค อ้าว กดไม่ได้เหรอ ต้องให้ได้เต็มก่อนหรือไงวะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าไปกันเถอะเรา อ่า อีกเก้าร้อยเมตรนะครับ ความความจริงเราหาทางลัดก็ได้นะ โอ้โห ไอ้พวกนี้รอดักทุกทางเลย ลองใช้พลังจิตกับพวกนี้ดู เนี่ยสามารถดูด ดูดเงินได้นะ ผมบอกเลย อ้าว กระตุกอีกแล้ว อ่า ให้ตายเหอะ ฮะ กระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไร กระตุกเป็นบางช่วง เป็นหมีแพนด้าเลยฮะ เป็นช่วงๆ แล้วก็เป็นหลินหุ้ยนะฮะ อ๋อ มัน save อัตโนมัตินี่หว่า ถ้า save อัตโนมัตินี่คือมันจะกระตุกไหมวะ ไม่ อันนี้ผมไม่ได้ อ่า ช่างมันเถอะ โอเค โอเค อ้าว ขีดสีแดงเริ่มลดแล้ว เพราะว่ามันผ่านมานานเกินไปนะครับ อ้าว เสาสีฟ้านี่คืออะไรวะ คือที่เราเคยผ่านมาแล้วใช่ไหม มันจะเป็นด่านแรกๆที่เรามาทำเลยว่ะ อ่า ตอนนี้เราก็จะถึงที่หมายแล้ว เราก็มาดูดเล่นซะหน่อยแล้วกันนะ ดูดหน่อยแล้วกัน อ่า หมื่นหนึ่ง ยังโหดอ่ะ โหลดดูดได้เยอะมาก แต่ใดที่พลังของเรายังไม่หมดนะครับ แต่ละคนนี่กลัวเราหมดเลย โอ้ นางนี่รวยมากเลยนะฮะ นางนี่เป็นมหาเศรษฐีพันล้านเลยนะ ฉันบอกเลยนะ โอเค อ๋อ ไปเก็บอันนั้น อ้าว ขีดสีแดงเริ่มมาอีกแล้วเหรอ เก็บอันนี้อีก <laughs> สรุปจะทำภารกิจหรือจะเก็บวะ อ้าว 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 ใช่ ผมสังเกตแล้วแหละ มันจะกระตุกตอนที่มันบอกว่า saving ซึ่งก็ เดี๋ยวผมไปแก้ทีหลังแล้วกัน นี่ไง saving อีกแล้ว กระตุกอีกแล้ว อ่า โอเค ภารกิจหลัก มาเลยค่ะ
Welcome to Mind Over Murder! The rules are simple. Each scoring area contains a variety of floating rings. The color of the ring denotes the type of object you need to throw it through in order to score a point. Vehicles go through blue, people through green, and the head of our very own Professor Genki through the pink ones. Score a point on every hoop within the time limit, and you win. Good, Good luck. It's murder time.
Fun time!
เออ ผมว่าภารกิจคราวนี้มันแปลกๆนะ โอเค คิว Telekinesis พลังจิตนะครับ อ่า เราต้องจับไอ้ตัวนี้โยนเหรอ
Welcome to Professor Genki's Mind Over Murder!
อ้าว จับไงวะ โอเค สีชมพูอ่า โอเค พวกคนล่ะ
Brought to you in part by
สิ่งของ อ่า
everybody's favorite alien overlord,
คนสิ่งของ มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ
Zinyak.
That's right, folks.
สิ่งของอยู่ไหนวะ
The maven of mascot mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience.
หมดแล้วอ้าว มี พวกนี้ด้วยเหรอ โยนคนมาอ่า ผมจะ โยนไปทางนี้ได้ไหมวะมันใช่คนไหมใช่ มันใช่คนอยู่
As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation,
อ้าว กำกำกำ โอเค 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 อยู่ไหนวะ อ่ะสีเขียวๆอ่า
our contestant has gained the power of telekinesis.
โอเคผ่านหมดแล้ว ไปทางนั้นต่อ โอเค โอ เคเฮ้ยมันดีนะ
But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today.
แต่ ว่าภารกิจมันแปลกๆนิดนึง ผมอ่านไม่ทันว่ามัน มีอะไรมั่งอะ
I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak.
ให้ตายเถอะ โอเค โอ เค อยู่ตรงนี้ดีกว่า
This should make for an interesting addition to the Genki family of games.
อ่า ไอ้สีชมพูชมพูกระเด้ง
Right you are, Bobby.
อ้าว ไม่ได้เห รอ
So let's meet our contestant,
สีเขียว สีเขียว
the winner of Genki Bowl seven,
สีฟ้า กระตุกอีกแล้ว นะ
and our favorite contestant, the President of the United States.
คน คนครับ คน ครับ กระโจน ตอนนี้เอฟเฟกต์ อลังการงานสร้างที่สุดเลย
Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach?
ตอนนี้ อ้าวไม่มี ไม่มี แล้ว เดี๋ยวสีชมพูนะ
<laughs> Too soon, Bobby.
ครับ สีชมพูตรง นี้
Too soon. Let's get to the action.
อ่า เดี๋ยวต้องสีชมพูอีกอันนึง
So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game?
สีชมพูอยู่นี่ โยนอ่า เหลือคน โยน
Submachine gun is a fine weapon.
ภารกิจ ผ่านแล้วตรงไป
Nothing,
อ่า ชักมันแฮะ
nothing
อ่า
compares to the unlocked potential of the human animal.
ตรงนี้ตรงนี้ ทำไมกระตุกวะ
Super speed, super jump,
Super Speed
and moving things around with the power of your mind.
and Moving อะไรวะฟังไม่ทันนะครับ
I'm expecting high action and lots of flailing bodies.
เหมือนจะไม่มีซับให้อ่านนี่หว่าเพิ่ง สังเกต อ้าวสีชมพูไม่เอาแล้ว
<laughs> Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby?
อ้าว ทำไง วะ ไปหาคน เหรอ
Just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrient milk, reliving my worst fears for all of eternity.
โห ต้องหาคนเองเหรอ อ่า อ่าต่อมาก็รถ หารถเอง
You and me both, Bobby.
ผมต้องหารถ เองนี่นะ
You and me both.
โอ้โห รถ รถรถรถ
Can you imagine Genki and Zinyak flying across the galaxy together,
โอ้ อ๋ อจะทันไหม
conquering worlds and abducting the biggest badasses each planet has to offer, and pitting them against each other in a superpowered fight to the death?
ไม่ทันว่ะ รถ รถรถ นั่นไง รถ รถมา แล้วรถมา แล้ว รอหน่อย นะ
Bobby, are you feeling all right?
อ่า ทันไหมวะ
Or they could team up against an army of mascots, flaming mascots, arms, rocket launchers, and R P Gs.
อ้าว รถอยู่ นี่นี่หว่าเพิ่งเห็น ใช่รถไหมวะ สิ่งของก็ได้นี่ผมลืมไป อ้าว โบโบกัส
Jeez,
โบกัสคืออะไร
that's a fine dream, Bobby, but as you know, the world's biggest badass was locked away years ago.
โบกัสคือ อะไร ได้เฉพาะรถเหรอ รถอยู่ไหนวะ
True, but we're not allowed to talk about that.
รถอยู่นั่น รถ อยู่นั่นอ่า
<laughs> No, we're not, Bobby.
ผมยกไม่ได้เหรอ มันหนักเกิน อ๋อ ยกได้ดิวะ โอ้โห ภารกิจนี้ผมว่าผมไม่ผ่านแน่เลย อ่า อีกนึง
And that's it for our first.
โอเคโอเค โอ้ silver เองเหรอ ก็ถือว่าดีนะ
Excellent job by our contestants.
นึกว่าจะได้บอลซะแล้ว อ่า ภารกิจหลักเหรอวะเนี่ยให้ตายเหอะ อ่า complete ด้วยเวลาไปหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับ เหรอ เหลือเวลาเหลือด้วยเวลาวะ อ่า ได้เงินสดมา สามพันหกร้อย กับ อี เอ็กซ์ พี นิดหน่อยกำลังจะเวลยี่สิบแล้ว ถุย Harder instance of prof Check your map for location instant คืออะไรวะ instant ผมลืมไปแล้วนะครับ ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวก็มาหาแปลทีหลัง ด้วยซับนะฮะ อ๋อ เป็นภารกิจลอง โอเค โอเค quest complete แล้ว เราก็มาทำภารกิจต่อมาต่อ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 ภัยต่อภัยเลยนะฮะ quest ภารกิจหลัก Zero Cool เราต้องไปจัดการไอ้แมทมิลเลอร์เหรอ ทำไมวะ แมทมิลเลอร์เป็นคนดีไม่ใช่เห รอ
Walk me through how Sid is gonna help us free Matt.
Um,
อ๋อ ต้อง ไปช่วยแมท
are you really sure about this? I mean, I know he can help, but it's Matt Miller.
We need all the help we can get.
เหมือน คินซี่กับ ไอ้แมทมิลเลอร์จะไม่
How do we get him?
ถูกกันนะครับ
Well, I give Sid the proper cipher to connect to Matt's personal simulation, and he opens a gateway.
This should be a fucking adventure.
อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึง โอเคนะครับ ต่อมาก็ไปต่อทางเดิม อ่า กดผิดอีกแล้ว ให้ตาย อ้าวอ้าวอ้าวกดผิดใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ อ่า ต่อมาก็ต่อภารกิจนะครับ ซึ่งไปยังไงวะ เหมือนผมต้องไปข้างบนหรือเปล่า คงไม่นะ ผมไม่อยากไปข้างบนมาก อ้าวอ้าวอยากเก็บไอ้ตัวนี้ อ่า เก็บมา เก็บมา
Uh-huh.
อ่าฮะโอเค แถวนี้มันเป็นโรงน้ำมันหรืออย่างไร โรงน้ำมัน โรงงานนะฮะ โอ้ย ผมไม่ชอบตรงมัน save วิ่งเลยอะแต่ว่ามันก็เป็นระบบเกมของมันอะผมแก้ไม่ได้เลย ระบบเกม save วิ่งอัตโนมัติเนี่ย ตาย โอเค โอเค วิ่งไปเรื่อยแล้วกัน อ้าว ตก ตกสะพานแล้วตอนนี้ ผมตกสะพาน ตกสะพาน โอเค ออกมาได้ อ่า ผมตอนนี้ผมไปหารถดีกว่า รถแถวนี้มันใช้ไม่ค่อยดี
Yo, I do a say.
โอเค ตัวนี้ใช้ดี อ่า พี่ล่ำออกมา ฮะ
You can't escape.
พี่ล่ำแม่ง สู้ สู้ผู้หญิงไม่ได้ อ่ารถทอชนะฮะ ทอชนี่เอาไว้ใช้ปักไฟนะฮะ ถุย นั่นมันใน Minecraft นะฮะ อ้าว มาถูกทางไหมฮะ โอเค ถูกแล้วครับ ผมนี่มันงี่เง่าจริงๆเลย อ่า สตีฟงี่เง่าอ่ะเจสัน เจสันอย่าไปเล่น Minecraft อีก เออ ฉันก็อยากเล่นเหมือนกัน แต่ฉันไม่รู้จะเล่นแบบอะไรดีอ่ะ แล้วฉันก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ฉันอยากคุยกับเพื่อนแต่เพื่อนฉันไม่คุยด้วย ฮ่า <laughs> ฮ่าฮ่าตายฮะ ตรงไปเรื่อยครับ อ่าอ่าอ่าคือถ้าผมเวลาผมก็จะเล่นกับน้องๆอยู่แต่ผมไม่มีไงประเด็น เพราะว่าอ๋อออกมาออกมา โอเค ผมไม่มีไงประเด็น
I was shocked when the boss picked you to be the vice president, but you ended up working out.
That's only vaguely insulting.
Look, you sound just like Julius Little. Putting a guy who betrayed you in the number two slot seems like a great way to get killed.
I'm nothing like Julius.
Kinsey, we're ready.
I'm sending Sid the jailbreak.
Any last advice?
When you're inside Matt's virtual oubliette, there's a decent chance that I'll be focusing on interfacing with the intrusion countermeasures, so pay attention to the console commands.
Any last advice I'll understand?
Don't get killed.
Gotcha.
Matt Miller, the self-proclaimed hacker god, ran all the cyber terrorism for the Syndicate back in Steelport. Now, he's Asha's right-hand man in M I six. I just hope we can trust him like she does.
อ่า โอเค แมตต์มิลเลอร์นี่ใช่ตัวละครจากภาคสามไหม เพราะว่าผมไม่ได้ เล่น มา
You can give me a gun anytime, Kinzie.
Well, you don't have superpowers either.
Jesus Christ, Kinzie. Why the fuck are there words in my face?
It's a command prompt. Just give me a second.
<laughs> โอเค ตอนนี้เราไม่มีพลังนะครับ แล้วก็มี คำสั่ง
This brings back memories.
อ้าว
Damn it! The camera's screwed up. <sighs> I'll just have to deal with it.
อ้าว อะไรวะเนี่ย
Fucking eighties. Just throwing this out there, but uh, I don't want to be staring at the ground for the rest of my life.
เฮ้ย น่ารักดีอ่ะ แต่ผมขับไม่ค่อยเป็น เลยนะเนี่ย โอเค โอเค
I'm trying, but I'm not used to the code they're using.
อ่า
Give me a second.
ปังปังปัง อ่า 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 อ้าว ไม่โดน ปังดี ผมควบคุมไม่ค่อยเป็นเลย อ้าว ปังเออ
Could it be as simple as three D?
แอสสามดีอะไรเนี่ย
Don't you dare hit enter, Kinzie!
Oops,
อ๋อ
sorry. Finger slipped.
สามดี เออ จะเล่นเป็นสามมิติได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค แล้วก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์อะไรอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะฮะ ซึ่งมันจะอยู่ในหน้าของประธานาธิบดีด้วยนะครับ ซึ่งเธอก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
There should be three data towers controlling the security to Matt's prison.
อ่า โอ เค Destroy นี้ซะ
Finally, I get to just blow shit up.
อ่า อ่า
Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone.
go to the logic logic gate
I must say,
เดี๋ยวไปเก็บอันนี้ก่อน
I am amused at this attempt to save a man who tried to kill you.
โอเค มันเหมือนเกมทอนเลยอ่ะ ไม่ใช่เกมทอนดิ เหมือน ในหนังเรื่องทอนเลย
Three times, Zinyak. Try to keep up.
All the same,
ฮะ ที่มันเข้าไป ในโลกดิจิตอล
what is it you hope to accomplish?
อะไรสักอย่างอ่ะ ดนตรีเดียวกันเลย ใช่ไหมวะ
Mister Miller is beyond your help.
ทำไมขับ ยากจังเลยวะ
I'll see about that.
เหมือนถนนลื่น
Very well.
โอ้ ผมอ่าน ไม่ทัน
Your futile attempts do entertain me, after all.
ผมอ่าน ไม่ทันอ่า ขวา อ้าว ทางนี้ ปั้ง
Saints rule even here.
มีตรงไหนอีก มีตรงไหนอีก โอเค ตรงไป อ่า แล้วก็ทำไงวะตรงเนี้ย ทำลายแนวกั้น อ่า รถถัง โซเยอร์ จัดการโซเยอร์ กับดิแทง ดิแทง โอเค ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ผมเริ่มชินแล้ว Destroy Gate Key ตรงไหนอะ ตรง นู้น
Oh, that's a lot of firepower.
โอ้โห ตายตาย
Destroying the tower should destroy the tanks with it.
พ่อง พ่องคุณ
Miss Kensington is rather astute for a human.
พ่องคุณ ทำกับผมแบบนี้ได้ยัง ไง ฮะ ให้ ตายสิพ่องง
Yeah, well, big towers controlling security on a linear path.
เลยนะฮะ พ่องง
Not very creative for your superior intelligence.
พ่อ งง อ่า โอเค
Oh,
พ่องงนะฮะ
touche.
ลองเขียนดูนะฮะ พ่องงนะฮะ ความหมายมันก็คือ พ่องงไง ฮ่าฮ่า อ้าว ยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค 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 จัดการไปเรื่อย ผมมีเลือดไหมถามจริง ปั้ง โอเคตายแล้ว
That's two. One more to go.
อ่า เหลือทูเหรออ๋อเหลืออีกอัน
You know, you're still kind of on my virtual shit list, Kinzie.
เดียว
For what?
Last time we were in cyberspace, you turned me into a sex doll.
อันนี้คืออะไรวะ
God, are you still mad about that?
ยิงไม่ได้เอายิงได้นี่หว่า
I said I was sorry.
ทำลาย
You gave me access to the webcam you set up in Viola's room.
ทางนี้ซะ โอเค
It's not an apology, that's creepy.
เอ๊ะทำลายไม่ได้เหรอ แล้วไปทางไหนวะ อ๋อทำลายตรงนี้เอา โอเคโอเค ตรงไปเรื่อยๆลงตรงไปเรื่อยๆอ่าอ่า อ้าวติดติดอ้าวติดติดอ้าวชนอ้าวโดนเลยทีนี้รถถังเต็มเลยรถถังฝั่ง ทนรถถังฝั่งทนเต็มเลย
Good girls kick ass.
อ้าวปัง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 รถถังฝั่งทนอยู่นี่อ่าตายหมดแล้วมั้งอ้าวชนชนชนอ้าวชนไปทั่วแล้วไปไหนวะทางขวา อ่าทำลายตัวนี้ซะจนเยอะอ้าวพ่องงสิพ่องงเลยสิอ่า ไม่ตายสิ Destroy Gate อีกแล้วต้องรีบยิงก่อนที่พวกนั้นจะมาอีก ปัง
Last tower, then we grab Matt.
อีกเดียวใช่ไหม
Oh, I don't think it should be that easy for you.
ฉันจะไปหาแมสแล้ว ฉันไม่คิด
He's made the tower invulnerable.
ฉันไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้น
Hang on, I'll find a workaround.
อ้าวกำแล้วไงมันเป็นแท็บอ่าตอนนี้คินซี่กำลังเขียนคำสั่งคอมพิวเตอร์อยู่นะฮะภาษา C เลยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็กด game mode ได้เลยนะฮะ game mode แล้วก็กด game mode ศูนย์ศูนย์นะฮะแล้วก็จะสามารถเป็นอมตะได้ฮะถุยนะฮะ <laughs> นั่นไมค์ครับแล้วนะฮะโอเคอ้าวไม่ตายครับ อ้าวอีกตัวนึงอีกหลายตัวเลยแหละ อ่า ปังปังปัง
I'm still the best.
not going to happen the only อะไรวะอยากอ่านคำสั่งที่มันเขียนว่ะอ่านไม่ทัน
Back me up, Kinsey.
อ่า
Wait, let me try something.
back me up หน่อยคินซี่ ผมสามารถโทรหามันได้ไหมไม่ได้ช่างมันช่างหัวมันโอ้รถถังอยู่ใกล้ๆเฮ้ยดิฉันตายไปเลยค่ะ อ้าว คือฉันจะตายหรือฉันผ่านคะ
And you do.
โอ้ผ่านโอเค อ่าได้ขี่รถแล้วได้ไงนั่นมันเกมทอนชัดๆเลยอ่ะทอนมีขี่รถไฟด้วยเอ้ยไม่ใช่รถ ขี่รถมอไซค์ไม่ใช่รถไฟให้ตายเหอะอ่า
Yet again, I am impressed by Miss Kensington,
เฮ้ยอย่างมันอะเร็ว อะ โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห
though this attempt is as futile as the life of most humans.
อ่าอ่าโอเค ตรงไปเรื่อยอีกสาม นาทีอีกสามนาทีเราต้องไปถึงภารกิจ
Oh, look, an alien with a superiority complex.
ไปถึงจุดหมายของเรานะฮะที่ภารกิจ
Surprising.
ได้
This sentiment comes from more than just the Zin, my dear.
มอบหมาย ให้เราทำนะครับ สีเขียวๆนี่ต้องทำอะไรได้ไหมเนี่ย
Tomorrow and tomorrow
ถ้าเป็นตามหนังมันต้องมีเส้น
and tomorrow
เส้นอยู่ด้านหลังรถดิให้
creeps endless petty pace from day to day,
ตายเหอะ ทำไม่เหมือนเลย นะฮะ ความจริงเขาก็ไม่ได้ทำให้เหมือนหรอกอ่ารถพังรถพัง
to the last syllable of recorded time.
เอ ออย่าพึ่งดิ แล้วก็มีพวกทอนเต็มเลยนะครับโอเคผมชอบ
And all our yesterdays have lighted foolish the way to dusty death.
จังโคตรมันอ่ะฮ่าฮ่า fuck you you son of a bitch อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอู้หนีทันหนีทันอืม
Brief Hamlet, life's but a walking shadow,
แหกโค้งเลยนะตอนนี้แหกโค้ง
a poor player that struts and frets his hour upon stage,
นี่ ผมอยากอ่าน ซับอ่ะเอ้ยผมอยากอ่านซับผมอยากอ่านที่มันพูด
and then is heard no more.
อ๋อ โอเค เจ๋งอ่ะ
It is a tale told by an idiot, full of sound and fury,
ไปไหนต่อวะทางนี้ อ๋อชนชน โอเคโอเค อ๋อรถถังฝั่งชนอีกแล้วเหรอ
signifying.
อ่าชนชน ชนหาแตก
Thanks for sharing your high school poetry.
อะไรวะ ขอบใจ
It's a quote from Macbeth.
อ่าแปลไม่ทันอีกแล้ว
Yeah, I don't know what that is.
อ่าฉันไม่รู้หรอกอันนี้คือฟังเอานะฮะหัวเด้อ่าฮ่าฮ่าหัวเด้แปลว่าอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมหัวเด้แปลว่า เออแปลว่าอะไรวะ ผมแปลไม่ออกอะ มันเป็นภาษาอีสานนะแต่ผมแปลไม่ออกนะฮะอีกหนึ่งนาทีห้าสิบนาทีอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิพูดพูดผิดทุย อีกแปดร้อยเมตรครับโอเคอีกไม่ไกลนักหรอก อ่า ตรงไปเรื่อยกระโดดได้ไหมวะ กระโดดไม่ได้ นี่แน่อ่า โอ้โห โดนยิง โดนยิง เต็มเต็มไปเลยนะโอเคโอเคตรง ตรงตรงตรง เหมือนสอบใบขับขี่เมื่อเช้านี้เลยนะครับ ผมไปสอบใบขับขี่มานะครับ ผมไม่เคยสอบเลยนะ ผมแบบมึนไปเลยนะ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> สอบใบขับขี่จักรยานยนต์นะฮะ มันทำไมง่ายจังเลย ผมโคตรงงเลย สอบครั้งเดียวผ่านนะ ใครๆก็เป็นงี้แหละให้ตายเถอะ อ้าวกำชนฮะ พูดมากเกินไป อ่า ขวาขวาขวาอ่า มีหักเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ อือหือล้อสะบัดเลย หน้าสะบัดเลยนะฮะ ฮ่าฮ่า fuck you บอกแล้ว โอ้อย่าเพิ่ง นี่หนีทัน เป็นไงล่ะ สเต็ปการ movement ของผม moonwalk เลยฮะ เดี๋ยวผม moonwalk ให้ดูนะ ตอนนี้ขี่รถอยู่ moonwalk ไม่ได้ โอ้ ตายตายพูดมากมากเลยตอนนี้โคตรมันนะ
You're coming up on Matt's prison.
อ่า ยิ่งเกมมันยิ่งพูดมากนะครับ
How am I gonna start a prison break without a gun?
เอากลายเป็นว่าลืม cast ซะละให้ตาย
Chances are it's not a standard behind bars sort of prison.
เถอะ เลี้ยวขวา แม นแมนแมน
You'll just have to wing it.
Wing it.
แมนเจ๊สันอยากขี่อ่ะแมนแมนแมนเจ๊สัน
Great. Can go wrong.
อยากขี่จังเลย
Oh, and since I can't see what's going on in there, doubt I'll be able to help you either.
ตอนนี้ กี่เมตรอีกสอง ร้อยเมตร อีกสี่สี่วิ อีกสองร้อยเมตร
Fuck me running.
fuck me running โอเค จะถึงเป้าหมายแล้ว อีกสิบสองนาฬิกาเอ้า
Fuck!
มันเปิดในโตได้เหรอ ผมไม่รู้ โคตรโง่เลยผมอ่ะ อ่า ออกมาในโลกจริงหรือเปล่าวะ
Before you, I place a choice. Walk through the blue door and continue to face yet more failures at saving those closest to you. Your race will live on borrowed time and will, through your violent arrogance, wind up extinct. Walk through the red door, however, and I will release the humans whom I have collected. I will give them amnesty and even a ship from my fleet to do with as they see fit. However, in choosing this door, you will willingly submit yourself to execution. This is the moment where you can prove to be the savior of humanity or its absolute destroyer.
แน่นอนว่าเราต้อง เป็น
What am I looking at?
คนที่ช่วยผู้คน
This is your life as it led you to this point. All your past violence, crimes, and losses on display to remind you of one simple fact. Regardless of what I have done to your world, you were its greatest threat. The evidence is irrefutable. How many have died because you decided that driving on the sidewalk is faster than the road? Because you used a rocket in place of a bullet?
พ่องตาย เผลอวิ่งเข้าไป <laughs> เผลอวิ่งเข้าไป แต่เอาจริงๆผมก็จะวิ่งเข้าไปตรงนั้นอยู่แล้วแหละ <laughs> Thank you to all play you are the best ฮะ อย่าบอกว่าจบแล้ว อะไร จบแล้วเหรอ ไม่ ผมยังอ่านเนื้อเรื่องไม่จบเลย ผมเผลอกระโดดเข้าไป <laughs> โคตรโง่เลย อ้าว you choose poorly นายเลือกได้โง่มาก เอ้า ผมผิดหรอ เกมจบแล้ว งั้นก็เลิก cast เนาะ ถุย cast ใหม่ cast ใหม่
So,
โอเค
will you choose a path to extinction?
อ่า แกจะเลือกเส้น ทางของการสูญพันธุ์
Or will you sacrifice yourself
หรือว่าจะเป็นผู้ช่วยชีวิต
as a savior?
คน เหลือที่เหลืออยู่นิดเดียวน่ะนะ
Ours is not to reason why. Ours is but to do or die.
ให้ตายเหอะ ผมเลือกผิดตรงไหน
Make your choice.
ก็ผมจะช่วยคนนิดเดียวอ่ะ <laughs> ช่างมันเถอะ
What am I looking at?
This is your life as it led you to this point.
Save the human race กับ cause more suffering
All your past violence, crimes, and losses on display to remind you of one simple
Rescue Matt อ๋อผม อ๋อผม คือ ผมนึกว่า จะช่วยตรงนี้ก็คือช่วยแมสไง ผมไม่รู้ตรงนี้ช่วย แมสให้ตายเถอะ
Regardless of what I have done to your world,
อ่ะกระโดดเข้าไปเลยผมขี้เกียจอันนี้
you.
เนี่ย
Memories? It was total bullshit that you could only carry two hundred pounds of bison meat. Wait, is that Matt?
Trapped in technology he doesn't understand,
Look at the computer.
in a cyber world he can't control.
It's a computer.
Matt, stay calm.
Approach.
I'll get you out.
What do you type?
Without Miss Kensington,
ฉันเป็นทาส ฉัน awesome ฉันเป็น
very down.
leader ฉันเป็นหัวหน้าของเซนนะ Appear on the screen ฉันขอโทษ อ้าว ทำไมวะ ฉันเป็นทาส อ่า ไอ้นี่มันเล่นกับเราแล้ว
Behold my empire.
Wow. Empty space and a purple star.
What do you do? Walk the moon. Fly toward the purple star.
This is but a glimpse of what I have conquered.
As you fly toward อ้าว เราเป็นคนคนเดียวที่อยู่ตัวคนเดียว ที่อยู่ในดาวนี้ ไม่เอา อ้าว เหรอ
Ah, yes. I'm quite proud of this one.
Why? What is it?
Terror, as personified by your literary culture.
อ้าว มีเสียงหัวใจ เต้นนะครับ เราจะทำอะไรดี
A dead pirate with a black parrot?
Eat the heart Drink the wine
It's a raven.
Pet the parrot
Why does a pirate have a raven?
Ugh.
มันเป็นเล <laughs> parrot นี่นกแก้วนี่ แต่ raven นี่หมายถึงนกพิราบ <laughs> อ่า Eat the heart Touch the pendulum จะจับได้เหรอ The pendulum pendulum คือนี้นะครับ อ้าว ตัดมือเราไปแล้ว โชคดีนะที่ simulator นั้นมันสามารถโตขึ้นมาได้ หมายถึงทำให้แขนเรางอกออกมาได้นะครับ อ่าช่วยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ งั้นกินหัวใจแม่งเลย อ้าว เรากินหัวใจไม่ได้ก็ดื่มไวน์ให้ตายเหอะ Down the bottle of ancient murder wine you become light head and pass out อ้าว ตอนนี้ เราสมอง
Is this the island that pirate came from?
ปราดเปรื่องแล้ว
Must you continue to display your plebeian intelligence?
อะไรของมันวะ
Yes.
I tire of this. Deal with her on your own. Ta-ta.
I can deal with anything you throw at me, buddy.
อ๋อมันหมายถึงอะไรวะ Make a coconut คือตอนนี้เราอยู่ในหาดไง งั้นเราก็ make a house แม่งเลย You don't have any nail เราไม่มีเข็มพ่องตายอีกแล้วครับ Make a ทำเรือ ใช่เรือไหมวะ Swim to land เนี่ยไม่ได้นะครับ ทำ coconut radio แม่งเลย อ่า สร้างวิทยุมาแล้ว มันง่ายมาก มันง่ายกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย อ้าวเหรอ งั้นก็ทำมากินี่การ์ดเอา Drink the milk มันดีนะ Not melon bowl good Drink the milk offer the architect <gasps> ผมชักเบอร์ แล้ว
Jesus Christ, Zinyak, are you thirteen?
อ้าว มีคนสวยออกมานะครับ อ่า แล้วก็จะพูดว่าไงกับเธอดี Your mama slave. Let me go. Nice office. Let me go แล้วกัน มันบอกว่าไม่นะครับ Please. อ้าว no. Kitty please. No bitch. เดี๋ยวอ้าว เริ่มร้องไห้แล้ว ทำไมคุณหยาบคายกับฉันแบบนี้ เออ มึงล็อกกูไว้ที่ตรงนี้ไอสัตว์ <laughs> อ่า bitch. <laughs> I'm sorry ก็ได้วะ ฉันขอโทษ ฉันต้องการไปช่วยแมตต์มิลเลอร์ อ่า
All right, pick up the phone and dial yourself out, Matt.
I wanna don't with him yet. Then you will have to fight Matt Miller most fit opponent. Fuck that, I want to talk. And who is that? เราต้องสู้กับไอ้ห่านี่เหรอ Dominatrix fade away and before you stand Cuban the same thing they can defeat me again. ไอ้นี่มันพูดนะ This time Matty has to do his own fighting. Then where's Matt? แล้วแมทอยู่ไหนล่ะ แมทต้องสู้ของมันเอง นี่ไง แมทกันจะสู้กับ ผมไม่เข้าใจทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ แต่ก็เออ มุกสุดยอดดี ฉันสามารถไปสู้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ อ่ะ มึงสู้กันเองเหอะ มันหัวร้อนฮะ อ่า แกคิดว่าไอ้ไอ้กุ้งแห้งอย่างนายจะสามารถจัดการฉันได้เหรอ แมทมิลเลอร์ก็พูดฮะ ฉันไม่คิดว่าฉันสามารถทำได้ เอากำชาเดอะหุบปากซะคิว คิวมันซะ เอาฉันรู้ คุณสามารถจัดการได้แมท โอเคก็ได้ โอเค ด่าด่าด่าอ้าว อ้าว ชกหน้าก็ได้วะ อ้าว แมทมิลเลอร์ชกหน้าแล้ว โอเค ชกหน้ามันอย่างจัง แล้วมันจะทำอะไรต่อ หลบ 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 อ่า เอ้ย หลบไม่ได้เหรอ ร้องไห้แม่งเลย <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน อ่า I know you can beat him. พันมัน พันอีกทีนึง อ่า เป็นไปไม่ได้ พันอีกทีนึง เฮ้ย ชนะได้ ฉันบอกนายไปแล้วนี่ไง ไอเด็กน้อย โอเค ถึงเวลาไปแล้วแมท อ่า มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา อ่า โอเค เอามันมีให้เลือกอันเดียวนี่หว่า ก็รับโทรศัพท์ไปซะ อ่า ตรงงั้น เหมือนใน The Matrix เลยอะผมว่า รับโทรศัพท์แล้วก็ออกมาจากโลกจริงอะไรแบบนี้
Like the idea of us sitting around. Shouldn't we be picking up Matt? The kid could be in trouble.
Keith, you gotta relax. The guy's an M I six agent, for God's sake. He can take care of himself.
You needed help getting out, and you're the commander-in-chief.
That's a really good point. Why didn't we think of this earlier?
Oh, I did. I'm just not a big fan of Matt.
Kinsey!
Come on! Can't I get some payback? Got a little lost, big deal.
Or he got a little dead, who knows?
Oh, he's fine. He's probably having the time of his life exploring Zinyak's ship.
<laughs> อันนี้คือผมช่วยเขาได้หรือยังไงวะ หรือมันรอดของมันเอง โคตรงงอ่ะ ไอ้ที่ผมเล่นเมื่อกี้คืออะไรวะ มันเป็นผู้ชายเหรอวะ ผมนึกว่ามันเป็นผู้หญิงสิ ให้ตายเหอะ อ่า เวลสิบสี่ ตอนไหนวะ ไม่รู้เรื่องเลย อ่า งั้นสำหรับ part นี้ผมว่าจบกัน part นี้เจอกัน part ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันกับภารกิจในเรื่องหลักนะครับ โอเค bye โบกมือดิ โบกมือทำไงวะ โบกไม่ได้ช่างมัน โอเค bye เฮ้ยเดี๋ยว
กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
โอ้ creeper ตัวสีเขียวแอร์อย่างนี้เลย นี่มันก็กลมกลืน โอ้โห <laughs> เฮ้ย ดีนะที่ผมแบบประสาทสัมผัสไวแบบสไปเดอร์แมน จะรู้แบบ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไม่ระเบิดเหรอ เอื้อ